พอบอกจะลาบหนีไปแล้ว ติดเบนเดลีน ไปแล้ว นู่นเขาปั่นเรือ เรือปั่น ฝรั่งเล่นน้ำสนุกกันใหญ่ เพราะเขาจะมีแค่4 เดือนที่เขาจะได้เล่นแบบนี้ นอกนั้นก็อยู่ในร่มผ้า พายายกับตาหมาเปิดหูเปิดตา
อ้าวโดด เกาะเอวพี่วิ่งได้ไหมเนี่ย เกาะเอวพี่มัน
นี้ฝั่งเด็กๆเล่นน้ำ เด็กๆเล่นน้ำ
เห็นไหมเขาเริ่มยุบเห็นไหม ขึ้นไปแล้วก็เริ่มยุบแล้ว แพ้อากาศ
สนุกกันใหญ่เลย
เป็นที่นี่นะที่บ้านเราไม่เป็นนะ อยู่ข้างนอกเป็น
ไม่โดนแดดไงบ้าน
อันนู้นห้องน้ำสาธารณะเข้าฟรี
แต่น้ำเย็นมากลงกันเนี่ย
มีคนกางเต็นท์มานอนด้วยนุ่น มีเขาเอาเต็นท์มากางด้วย
ไปยืนตรงนี้ถ่ายรูปสุภาพ เดี๋ยวต้องหากลับก่อนตอนนี้นั่งแล้วโอ๊ยอ้วนมึงไปปั่นรถบนน้ำหนึ่ง สามคนต้องอย่างนั้นแหละ
ก็นั่นไปได้เขาก็เขียนอยู่3 คนนี่มา
แล้วมึงก็ปั่นแล้วมึงก็จะปวดขานะกูแก่แล้วนะ
จะปั่นให้ปะพาไปหน่อย เดี๋ยวจะพาไปขี่รถปั่น3 คน25นู่นตรงนู้นบ้านลม
มันให้เวลา4 ชั่วโมง
ไม่ดูไป
พ่อแม่ลูกเล่นน้ำกัน
บังคับเป็นด้วยนะมึงบังคับไปเป็นมึงกลับบ้านไม่ได้
เป็น
เหมือนรถอยู่บนน้ำเลย
ก็เหมือนเราไปถีบเป็ดที่บ้านเราเนี่ย เขาก็เลย
ฮะ นั่นรถตำรวจไฟฉุกเฉิน
ไม่เขามาเล่นอย่างนี้เขาไม่ สุ่มเสี่ยงไหม ถามว่าสุ่มเสี่ยงไหม
เมื่อกลัวอีกแล้ว
กลัวล็อกไอ้หนู
ไม่ตานะกลัวอีกแล้ว
พูดถึงว่าเขาน่ะมันเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ด้วยนะ
กลัวไม่มาหรอก
ถึงว่าไง
เขาฉีดวัคซีนหมดแล้ว
เด็กอะ ไม่ใช่ว่าเด็ก
ทุกคนใส่ชุดว่ายน้ำหมดเลย ประเทศโปแลนด์เมืองพอสนัน เป็นทะเลสาบค่ะ
นกเกาหลีเลยนก
โอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ